มงคลที่แปด การรอบรู้ในศิลปะ ศิลปะต่างอย่างทางอาชีพ ควรเร่งรีบเรียนรู้ชูศักดิ์ศรี มีบางคนจนอับกับมั่งมี ฉลาดดีมีศีลหากินพอ
จักระ เป็นภาษาสันสกฤต แปลว่ากงล้อ ซึ่งเป็นลักษณะของลำแสงที่แผ่ออกมาเป็นวงคล้ายกลีบดอกบัว มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสามนิ้ว ลำแสงที่มีลักษณะคล้ายกลีบดอกบัวนี้ จะหมุนอยู่ตลอดเวลา ก่อให้เกิดสีสันต่างๆเหมือนประกายไฟ มีสีต่างกันออกไป จักระในร่างกายมีเจ็ดจุด ผู้ที่ผ่านการกระตุ้นจักระและฝึกสมาธิมาอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้จักระหมุนวนรับพลังจักรวาล ที่อยู่รอบตัวเราเข้าสู่จักระทั้งเจ็ด และหากสามารถพัฒนาอำนาจจิตให้สูงขึ้น ก็จะสามารถมองเห็นรูปร่าง แสง สี และการหมุนได้อย่างชัดเจน จักระทั้งเจ็ดมีดังต่อไปนี้ จักระที่หนึ่ง มูลทานจักระ ตั้งอยู่ระหว่างอวัยวะสืบพันธุ์กับทวารหนัก เป็นพื้นฐานของพลังชีวิต มีหน้าที่ดูดซับพลังคุนดาลินีจากโลก คุนดาลินี คืองูไฟ โดยปกติแล้วจักระนี้จะไม่มีการกระตุ้นอย่างเด็ดขาด เพราะอันตรายต่อระบบการทำงานของร่างกาย สีที่สัมพันธ์คือสีแดงมีสี่เส้นแสง อัญมณีที่สัมพันธ์กับจักระที่หนึ่งคือ ทับทิม โกเมน จักระที่สอง สวาทิฏฐานจักระ ตั้งอยู่ที่ปลายกระดูกสันหลังใต้ก้นกบ เป็นศูนย์กลางเกี่ยวกับพลังงานทางเพศและความเชื่อมั่นในตนเอง มีหน้าที่กระจายพลังที่ได้รับจากดวงอาทิตย์ ต่อมที่สัมพันธ์กับจักระนี้คือต่อมสืบพันธุ์ สีที่สัมพันธ์คือ สีส้ม มีหกเส้นแสง อัญมณีที่สัมพันธ์กับจักระที่สองคือ โกเมนสีส้ม คาเนเลียนสีส้มแดง จักระที่สาม มณีปุระจักระ ตั้งอยู่บริเวณสันหลังที่ตรงกับบั้นเอว มีความเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินอาหารทั้งหมด ผลิตโลหิต เป็นศูนย์กลางของอารมณ์ดิบ ต่อมที่สัมพันธ์กับจักระนี้คือ ต่อมหมวกไต สีที่สัมพันธ์คือ สีเหลือง มีสิบเส้นแสง อัญมณีที่สัมพันธ์กับจักระที่สามคือ บุษราคัม ซิทริน จักระที่สี่ อนาหตจักระ ตั้งอยู่กลางกระดูกสันหลังระดับที่ตรงกับหัวใจ เป็นศูนย์รวมของความรัก ความเมตตากรุณา ความเสียสละ การพัฒนาจิตใจ ต่อมที่สัมพันธ์กับจักระนี้คือ ต่อมไทมัส สีที่สัมพันธ์คือ สีเขียว มีสิบสองเส้นแสง อัญมณีที่สัมพันธ์กับจักระที่สี่คือ มรกต เพอริโด จักระที่ห้า วิสุทธิจักระ ตั้งอยู่ตรงกระดูกต้นคอ เป็นจักระที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ หอบหืด โรคที่เกี่ยวกับผิวหนัง ต่อมที่สัมพันธ์กับจักระนี้คือ ต่อมไทรอยด์ สีที่สัมพันธ์คือ สีน้ำเงิน มีสิบหกเส้นแสง อัญมณีที่สัมพันธ์กับจักระที่ห้าคือ ไพลิน เทอร์ควอยซ์ ลาปิสลาซูลิ อความารีน จักระที่หก อาชนะจักระ ตั้งอยู่กลางหน้าผาก เป็นจักระที่เปรียบเหมือนดวงตาของปัญญา เป็นจุดกำเนิดของญาณหยั่งรู้ เป็นตาที่สาม เป็นพาหนะแห่งญาณวิเศษ สำหรับการติดต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน ต่อมที่สัมพันธ์กับจักระนี้คือ ต่อมใต้สมอง สีที่สัมพันธ์คือ สีคราม มี เก้าสิบหก เส้นแสง อัญมณีที่สัมพันธ์กับจักระที่หกคือ อะมีทิส สีม่วงคราม โซดาไลน์ จักระที่เจ็ด สหัสธานจักระ ตั้งอยู่กลางกระหม่อม เปรียบเป็นมงกุฎดอกบัว เป็นศูนย์ควบคุมทุกจักระในร่างกาย เป็นสถานที่รับพลังแห่งจักรวาล และกระจายไปทั่วร่างกาย ต่อมที่สัมพันธ์กับจักระนี้คือ ต่อมเม็ดสน สีที่สัมพันธ์คือ สีม่วง มี เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เส้นแสง อัญมณีที่สัมพันธ์กับจักระที่เจ็ดคือ อะมีทิส